โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา เออ
อยู่ใน
เอ้ย
อยู่เอ้ยอยู่ในอีพีสอง
คือเอออยู่ในอี พี สองกับเกม Amnesia นะ กับคุณแนกเกอร์ แล้วก็คุณสแตมนะ ขอเสียงหน่อยครับ
อ้ายเดี๋ยว
คุณแต่มันบ้าไปแล้วครับตอนนี้ไปครับมันอาจจะเข้าสี่ธัญญา
อ่าโอเคนะโอเคครับ เราก็เล่นกันต่อเลย Continue
เข้าไปแล้วเฮีย
โอ้ชิต
เหมือนกับเหมือนกับเป็นความฝันเลยอะไรสักอย่าง
ดำดีดำดำดาดีจ้า
ที่จริงนะก็ว่าปิดไหมครับยัง
ปิดแล้ว
ดูแล้วไม่ตอนโหลดเนี้ยไม่น่าให้มันเหนื่อยไหมความแหลกอ่ะนี่เหลือหนึ่งเองอ่ะ มันก็อ่านช้าดิ เฮ้ยไม่ช้าว่ะ
โอเค ต่อจากเดิมนะครับ ตรงนี้ยังจำกันได้อยู่
เฮ้ยคว้างกล่องคว้างกล่องใส่ดิคว้างกล่อง
คราวนี้ผม
อันนี้เราก็มีเกิดความคิดใหม่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ลองทำดู
ไปใกล้ๆไปใกล้คว้างคว้างใส่แม่ง เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมันจะได้ไหมเนี่ยคว้างคว้างใส่แม่ง เฮ้ย
เฮ้ย
ทำให้หักเหรอ เฮ้ยจะหักเหรอวะ แต่มันกลัวอะไรวะ
เอ้ยเสียว
ไม่มีหรอกแต้มตอนเนี้ย เฮ้ยบอกให้ไปดูคลิปไงเฮียนี่มึงไม่เชื่อกูสัส โอ้ย
แป๊บนึงครับ รู้สึกว่ามันเน่าแล้วเนี่ย มันมันไม่มีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยว
หรือมันให้เปิดไวน์วะ
มันมันไม่น่าใช่ วายนี่มันเปิดแล้วมันจะเปิดทำไมอะ
มันมันมันให้แดกไวน์หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอ่ะ เฮ้ยจับได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเออเอานี้ทุ่มดิ
เออจะได้ได้
นี่แน่
เพราะนี่มันกล่องใหญ่ด้วยดิ เดินก็ช้า
เขาวิ่งเฮ้ย
ไม่พังเหรอ มึงไม่พังใช่ไหม
ดูไปดูมาเหมือนเรื่องไร้สาระไงไม่รู้
ก็ไม่รู้ไงโอ้
ไปข้างนอกเลยไปข้างนอกเลยหลอนกว่าอยู่ข้างในแม่งไม่หลอน
เดี๋ยว อ๋อโอเคนะวันนี้เราก็ <laughs> รู้แล้วนะฮะ
ครับ
เพราะคุณเน็กเกอร์เอ้ยเน็กเกอร์นะเขามาทำให้ดูเขาบอกให้เอ่อไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไม้ตรงนี้ไหมครับ เห็นนะฮะเขาให้เอาแค่เนี้ยแต่ผมอยากลองโยนดู เออโยนง่ายกว่าครับ
ง่าย
แล้วก็
อู้หู แต่เว้ย
เดี๋ยว save ก่อน
ไม่ต้อง save อะไรสัตว์เล่นไปเลย
เอ้า
มันให้ทำพี่อะไรวะ
ลองหมุนครับ
เฮ้ยสัตว์
อู้ชิต
มันจะมีเหี้ยอะไรโผล่มาอีกมั้ย
ไม่มีแล้วมั้ง
เฮ้ยเหี้ยแม่งเสียว
มึงถ้าเกิดมันมาอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นไม่ได้เชื่อปะล่ะ
มาอืมเนาะไม่แน่นะ
ขึ้นไม่ได้เอากล่องฟาดหัวแม่งไง โอเคนะเราก็มาเติมกัน
เดี๋ยวลมดิเหี้ยร้อนมา สักเบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งแล้ว
โอเคนะเราก็เปิดพัดลมกันแล้วนะครับ
จะไปบอกกันทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs> โอเคแล้วก็
ก้มก้มก้มไปก้มไป
เอ้ยเสียว
ถือกล้องไปด้วยเหี้ยเพื่อความปลอดภัย
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
<laughs>
เสียว
เหี้ย
เอ้ยเบาๆหน่อยนะเสียงมันดังเกินเบาหน่อยเบาหน่อย
มึงก็พูดมั่งดีเหี้ยมึงก็กล่อมคนไปเรื่อยๆดิ
กลมเกินใจ
โอ้
โอ้รอนอเด็กไทยหัวเกียน
ผมปิดตายจ้ะ
ไปไปเข้าไป
เขียวสลังเกอ
ปิดตาก็
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคนะฮะวันนี้เราก็เอ้ยหรือว่าออกจากป่าวะ
จริงอ่ะ
จะออกป่าเหรอดูดิ เลยอะป่าแม่งโคตรใหญ่ไอ้เหี้ยแต่ยังไม่ใช่ครับผม แล้วก็ยังไม่ได้ออกป่าก็ยังต้องอยู่ในนี้อะไรวะ
อยากเล่นอ่ะ อยากเล่นมากเลยเจอผีก็เจอกูยอมหมดอ่ะ
เฮ้ย อ่ะคุณเล่นครับ
เล่นผมก็
โอ้ยเหี้ยมึงจะให้กูเล่นไหนสัส
อ่ะตอนนี้เราก็ให้ คุณ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
แน็กเกอร์เขาเล่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูพื้นดิ
อ่าผมก็
เฮ้ยน้ำมาได้ไงวะ
มาเล่น แทนคุณ Nesserker นะมึงอย่าปิดไฟดิเหี้ย
เฮ้ยดูดิ
ควายเขาเรียกว่า
จะหมดแล้วนะ
อุมหาตภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่สัตว์ โอ้โหมึงไม่เก็บกระดูกไปวะ เหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมไม่
โอ้ยไอสัตว์เหี้ยอะไรมึง อ๋อ
เฮ้ยเหรอวะ
you K R keep out of the water
เขาบอกว่า
เหมือนเหมือนมันอันนั้นอะ
มีผีต้องหุ่นเหรอ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เร็วอ่ะ
ตัวอะไรวะ
เหี้ยอะไรวะ กูจะต้องตายอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ย
กูบอกให้เลย
Fuck you
เฮ้ยลองรีบวิ่งไปด้านขวาดิเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำใจก่อนทำใจก่อนเปิดไฟ
อย่าไปเปิดเหี้ยกลัวก้มดีกว่า
อ๋อ อย่าเดินแรงเปล่าเออลองกดย่องไปดิ
เฮ้ยใครกล้าเล่นมาวะ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผม
เอ้ยถ้าผีมานี่ไงต่อวะ
ก็คือเราต้องตาย
เอ้ยพัดสอง เดี๋ยวเพิ่งครับตะครู่ครับ กูจะปรับให้มันเพิ่ม
โอ้โหแน็กไปเรื่อยนะเอ้ยเอาสว่างสุดเลยสว่างสุดเลย
มึงจะเห็นหน้าผีเลยสัตว์
เราสว่างไงเราจะได้ไม่ต้องทนมืดไง
วู้ฮู้
เฮ้ยแน็กเดินเร็วช้า
เฮ้ยเฮียแม่งไม่ต้องเปิดไฟเลยสัตว์
เดินเลยนะ
เฮ้ยเฮียอะไรมึงอะ
แน็กอย่าขยับ ที่ง่ายคือห้ามเดินห้ามเดินอ่ะ ก็คือให้ย่องมาอย่างเดียวอะ
เหมือนกับปลาปริญญามันจะมากัดเงี้ยสัตว์
เออคล้ายอย่างนั้น เฮ้ยแน็กเดินดูมันดิ ย่องไปย่องไปย่องไปด้านซ้ายอ่ะ ไปเลยมันไม่มาหรอกเนี่ยขนาดเดินขนาดนี้เรายังไม่มาเลย
ไปเรื่อยๆนะ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
เฮียมาแล้วสัตว์เอ้ยมาแล้ว ควยเอ้ยมาแล้วเว้ยกูก็หนีดิสัตว์ อยู่ทำเฮียอะไรเล่า อยู่ทำเฮียอะไรอยู่ทำเฮียอะไร อยู่ทำเฮียอะไรอยู่ทำเฮียอะไรไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เว้ย
โอ้โห
อ๋อรู้แล้วมันมันห้ามนั่นเปล่า ห้ามลงน้ำเปล่าลงน้ำคือตายเปล่า
มันก็มันจะดักอ่ะ
เราไม่รู้ใช่ไหมว่าลงไปมันจะอยู่ป่ะ
ก็ไม่รู้ดิ เอาไงดีอะ part สองมันต้องนานก็พอละ
นี่ดิ แล้วมัน
อ่ะ Nesserker ได้นะ
โอเค
ที่ไปเล่นมาแม่งวันนี้ฝันร้าย
เราเอาให้สุดๆไปเลยครับ
เฮ้ยอย่าไปสุดมากเนี่ยมันจะเห็น เหมือนเหมือนมันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะอยากรู้ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากรู้มันมันเป็นอะไรกันแน่
เฮ้ยเนี่ยมันได้บรรยากาศแต่ไม่ชอบ โอเค สักเท่านี้พอ เนาะ
ถ้าสว่างสว่างสุดก็ไม่ก็น่ากลัว
เราเป็นพวกไม่ ไม่ชอบเล่น horror ฮะเราต้องเอาให้สุด
โอ้ยทำไม
ๆประมาณสัก
โอ้มเออสองมาเลยไหม
เออขอบใจที่เตือน
ก็ลุยไปเลยตายช่างแม่
เราลงน้ำไหม
เวลาก่อนที่มึงจะตายมึงก็วิ่งเลยวิ่งสุดแรงฤทธิ์เลย
ยังไม่รู้เลยมันดักอยู่เนี่ย
ดักไม่ดักอะ มึงก็ต้องวิ่งเหมือนไอ้ไอ้เฮียไอ้คอร์สไอ้ไอ้คอร์สอะ ไอ้คอร์สอะวิ่งแม่งจนมันฟันไม่ได้อะ
เออเนาะ
เออวิ่งเลย
เสียววะเนี่ย
มันจะแตกไหม มึงก็จะให้ท่านผู้ชมเขาลุ้นกับมึงอย่างนี้ไอ้สัส
เออว่ะมันมันเสี่ยวมันไม่กล้าลงอะโหทำใจเลยอะ
วิ่งไปเลย
โอ้ย
โอ้ไม่อยากลง
อ่ะครับมาวันนี้ ไม่ต้องวันนี้เลยสัตว์ตอนนี้เนี่ย
ไม่กล้า
มันก็คือว่าอย่างนี้ คุณ Nesserker เนี่ยเขาไม่กล้านะ มันต้องให้เฮียปีเตอร์พาร์เกอร์ไปครับเฮ้ยสัตว์อย่าพึ่งปีเตอร์พาร์เกอร์พอเฮ้ยอย่าพึ่ง
เห็นอยู่แล้วนะแรกมันเห็นอยู่แล้ว
อ่ะคิดคิดง่ายๆว่าไอเนี่ยไอคนที่มันถืออยู่เนี่ยมันคือปีเตอร์พาร์เกอร์ โอ้ยสัตว์ถ้ากู
เตอร์บักเกอร์มาเอ้ยเดี๋ยวมันจบขึ้นมาเดี๋ยวตอนมืดๆเราต้องใช้เราเดี๋ยวไม่ได้ใช้อีก เออเราต้องประหยัดไว้ก่อนตรงนี้มันเห็นอยู่แล้วอ่ะตรงนี้มันจะดักอยู่แล้วก็เออ
ปีเอ้ยเฮียเอ้ยเฮียเอ้ยไอสัตว์
ดักอยู่
fuck you dad
งั้นเราต้องแบบเราต้องยอมตายครับลงมาแล้วครับ
ไม่ไม่เราต้องทำไงดีวะ
โอ้ข้ามหัวเลย
เอางั้นเหรอ
เดี๋ยวไปกล่องนู้นอะ
เอามาละ
ไม่กล่องอยู่ข้างหน้า เห็นป่ะถึงป่ะ
มันอยู่นี่จริงเหรอวะ
อยู่ที่ก็ลงไปก็ควรอยู่ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยซอฟพิกซอฟพิก ใช้ไปแล้วเนี่ยซอฟพิกอะ
เฮ้ยก็ปิกเออ หรือว่าจะวิ่งวิ่งแบบตายก็คือตายเนาะ
เออดิ ลง
ไปแล้วโว้ยวู้ฮู้
ขึ้นกล่องขึ้นกล่องนะขึ้นกล่องอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ไอสัตว์ เฮ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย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 ให้คิส
เอ้ย เออ
ไอ้เว้ยเหี้ยกูจะวิ่งไปตรงไหนวะ
ก็ต้องวิ่งออกไปนะทันปะล่ะ วิ่งออกไปแล้วรีบหาที่ยืนอะแบบที่ยืนได้ทันอะ
เหมือนกับเป็นปลาปริญญาสายพันธุ์ใหม่อะสายพันธุ์ซอมบี้อะ
มองไม่เห็นด้วยอะ ได้ไหมดิ
เหมือนตอนนี้มันกำลังแบบพวกอะไรวะ
ดักเลยอะ
เหมือนกับแฟบรออยู่อะ
แฟบไปรอ
<laughs>
ลงไปเลยไป
ลงไปเลยอ่ะมึงลองเล่นนะกูจะพูดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออเออ
เออมามาครับโอเคตอนนี้ก็คุณ Nesserker เล่นนะกูเป็นคนภาควิ่งไปเลยสัตว์กดชิปวิ่งเลย กระโดดขึ้น
ว้าว
เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียไอ้ปลาไปได้ไอ้ปลาเบลนยารุ่น
ดัก เฮ้ยทำไมนะมันมันอยู่แค่ตรงนั้นนะมันไม่มาตรงนี้มันอยู่ตรงนู้นนะ
รุ่น ก็มันเหมือนเหมือนมันไม่เห็นตีนเราอะ เออคล้ายๆเหมือนปลาอะไรสักอย่างที่มันแบบเป็นเอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยมันขึ้นมาปะวะ อย่าอย่า เสียวมากเลยตอนเนี้ย ที่รู้ๆคือมันดักอยู่เนี้ย วิ่งไปเลยเพื่อท่านผู้ชมของเรา
ดูมันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ชีส เป็นไงบ้าง
แทมแทมแทม
ดูดิ
ปิดเหรอ
เออ เอ้ยเป็นไงอ่ะ
อ่า เฮ้ยมึงจะไปไม่ไปเนี่ยสัตว์เสียเวลาวะโอ้สู้กูไม่ได้นี่
เออเจ๋งว่ะ <laughs> เออโดดเลยโดดเลย เออเหมือนไมน์คราฟเลยแต่แม่งโดดยากกว่า เอ้ย
หนักหัวพ่องไอ้สัตว์เฮ้ยเอาไงวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว อ่ะครับเดี๋ยวไปเจอกับในที่บ้านนะครับโอเคสวัสดีครับ
โอเค คุณแน็กเขาก็กลับบ้านไปแล้วนะฮะก็เล่นเอ้ย
เฮ้ยระวังไอ้วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งกระโดดไปเลย
โอเคเราก็จะเล่นกัน นะครับ
โอ้ยเสียว พี่พี่เล่นของเล่นนี้ได้ปะ
ลองขอดิ
เอาส่งแล้วเหรอ
โอเคเราก็เล่นกันเดี๋ยวๆนะฮะ ไม่มีใครอยู่เพื่อนกูเลย อันตรงนี้มันมันอะไรวะเนี่ยยกไม่ได้เหรอ โอเค ในเมื่อเรายกไม่ได้เราก็ต้องรีบวอลันเอ้ยวิ่งไป นะไปห้องเดิมเอ้ยอะไรเนี่ย เราจะจะไม่ให้ไปกันเลยเหรอ เอ้ยอ่ะ
เหมือนกับผีหายตัว
เออ เหมือนแบบเราเดินไปไหนก็ตามหมดอะ มันตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ผีหายตัวหรือเปล่า
ถ้าหายตัวก็วิ่งขึ้นมาแล้วมันน่าจะตัวเตี้ยมากเลยอะ ว่าอย่างนั้นนะ โอเคแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โหแม่งเล่นยากว่ะ ต้องโดดตามกล่องไว้นะอ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงมีกล่องให้อ่ะ เฮ้ยตกน้ำยะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเตรียมเลยนะมึง โอ้โห หนักข้างหน้าเลยเหรอ มันจะไปยังไง ห้องนั้นก็ไม่มีอะไรเอ้ยโอ้โห โอเค เราต้องรีบวิ่งไปตรงนู้นละนะ
เหมือนแบบมันมีหลายตัว
ไม่ใช่อ่ะ
อยากดังจัง
โอเคเราวิ่งไป เฮ้ย เหมือนอะไรสักอย่างรู้แล้ว เราต้องโดดข้ามตรงนู้นโดดข้ามตรงนู้นต้องเข้าห้องนั้นอ่ะ เฮ้ยนั่นอะไรบันไดวะน่ะเอ้ยคงไม่ใช่หรอกมั้ง แง้มดูก่อน ห้องนั้นมีอะไรอ่ะ เฮ้ย คันโยก คันโยก ก็โอเคนะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะ ก็ จากคลิปไปบ่อยไปก็ไปกินเอ่อ สุกี้มานะครับ อิ่มเลย โอ้ ต้องนั่งย่อยก่อนนะครับ เพราะวันนี้ก็จะมาเล่นต่อเลยกัน มันอยู่ตรงไหนวะ แต่ที่รู้ก็คือให้รีบวิ่งไปครับ อุ้ย อุ้ย เราต้อง ไฟโยกสวิตช์นั่นครับ ตามหาอะไรวะ เอ้ย อย่า อย่า อย่าฆ่ากูเลย ขอโทษ เดี๋ยวเราต้องรอให้มันหายแดงก่อนนะฮะ มันจะเป็นการฟื้นฟูเลือด เอ้ย แสงสว่าง ทางสว่าง เอ้ย อย่า โอเค เมื่อเราได้ที่แล้ว เราก็ โดดเฟอร์ เออ โดดเฟอร์ เราก็ต้อง ตามสเต็ปเดิมนะฮะ ยังไงวะ หนังสือกูมีเยอะเว้ย เฮ้ยโหใครทักมาวะเนี่ย แป๊บนะครับ โอเคก็มาต่อกันเลยนะครับ ไปซิ โอ้ยจะไปได้ไหมเนี่ย มันต้องหาอะไรขว้างไปอะ ไม่ไปทีอะ ไปเซอ เฮ้ย ลงไป เฮ้ย โอเคเล่นต่อโอ้มันไม่ไปอ่ะ มานี่มานี่ ฮะ อืมฮึ อืม เราต้องรีบไปแล้ว ต้องรีบไปแล้ว สวิตช์มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องหาสวิตช์ให้เจอ โอ้ยต้องโดดไปครับ ออกไป เฮ้ย โอ้โห ยืนอยู่อะ ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยจะไปไงเนี่ย อืม มันยากมากเลยตรงเนี้ย ก็จบเท่านี้นะ สวัสดีครับ